สวัสดีครับ พบกับทีเด็ด พี พี สกอร์สูงแรกนะครับ ฝ่ายจ้าบนะฮะประจำวันที่ ห้า กันยาปี หกห้า นะครับ คู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรอบ สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ในลีกนอร์เวย์อเด็กคอริกินนะฮะระหว่างทีมโกลุตและก็เลมเล่นเฮม ไอ แอล นะครับ ส่วนทั้งสองทีมนี้นะครับ ก็อันดับคะแนนเองโกลุตก็อยู่อันดับที่ สิบหกนะฮะเสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า ยังไม่ชนะเคยชนะใครเลยนะครับสำหรับโกรุตเอง ส่วน เลนเฮม ไอ แอล เองก็ชนะ สิบเอ็ด นะครับ เสมอ หก แพ้ ห้า นะฮะอยู่อันดับที่ สี่ นะครับ วันนี้คิดว่า ในเรื่องของฟอร์มการเล่น คิดว่าวันนี้เลนเฮม ไอ แอล น่าจะได้เปรียบในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดนะครับ ผลงานล่าสุดที่พบกันล่าสุดเนี่ย สามนัดล่าสุดเลนเฮลเองก็ชนะ อ่า ชนะที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็โกรุตชนะ สามสอง แล้วก็เรนเฮลชนะ สองหนึ่ง เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะนะครับ แต่ว่าสกอร์ในครึ่งเวลาแรกมี สอง นัดนะครับ สองคู่นี้เจอกันนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของโกรุตเองก็ เพิ่งไปแพ้สตาร์คิเทนเซนมา ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็เสมอกับสกิลออสโลมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้ไบอีกนะครับ หนึ่งสอง นะโห แพ้มีแต่แพ้กับเสมอนะครับสำหรับทีมโกรุตเอง ส่วนเลมเฮล ไอ แอล นะครับเลมเฮล ไอ แอล ก็ เพิ่งไปแพ้ เอส เค บานมา ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็เสมอกับไบมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสมอกับเฟเรดิกสตาร์ทมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ สกอร์ในครึ่งเวลาแรก มีนัดเดียวนะครับ ก็แสดงว่าฟอร์มยัง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับสำหรับทีมนี้นะครับ ส่วนราคาต่อเองนะครับ วันนี้คิดว่าเลมเฮลน่าจะต่อนะฮะเออใช่ต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ แต่ว่าราคาน้ำมันจะมาฝั่งทางโกรุตนะฮะ ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะ ส่วนทางเลมเฮล ไอ แอล เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยแสดงว่าอาจจะชนะไม่เกิน หนึ่ง ลูกนะฮะ ดูจากราคาแล้วนะครับ ส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เองนะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เองก็ ทีมฝั่งทีมโกรุตเองก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผู้เสมอ สี่จุดสามสาม แล้วก็ฝั่งตามเลมเฮลเนี่ย ไอ แอล เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะฮะ คิดว่าวันนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสที่เลนเฮล ไอ แอล น่าจะชนะนะครับ คิดว่านะฮะ น่าจะชนะที่ หนึ่ง ลูกนะฮะ ส่วนสูงต่ำเต็มเกมเองนะครับ ก็เปิดมาซะเยอะเลยนะครับ สามลูกควบ สามลูกครึ่ง แต่ว่าราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ฝั่งสูงแล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์สาม ฝั่งต่ำนะฮะ แสดงว่ามีโอกาสวันนี้ที่จะเกิน สาม ลูกก็คือ สี่ ลูก อ่าอาจจะมีสกอร์รวมทั้งหมด สามถึงสี่ ลูกนะครับ เกมนี้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งแรกก็เช่นกันนะครับ เปิดมาที่ หนึ่ง ลูกควบลูกครึ่งเนี่ย โอ้ราคาน้ำแบบดีมากๆเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ อ่า แบบนี้มีโอกาสจะเกิดเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเลย หนึ่งถึงสอง ลูกนะฮะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแหละ หนึ่งถึงสอง ลูกนะฮะ แล้วก็ครึ่งหลังอีก สองถึงสาม ลูกนะครับ แต่คิดว่า อืม ถ้าไม่มีในครึ่งแรกจริงๆนี่ก็ถือว่า ราคานี้มันก็มันก็ไม่ใช่อะนะครับ มันก็ มันจะทำมาทำไมล่ะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วฮะ ถ้าไม่ยิงกันครึ่งแรกนะครับ คิดว่าน่าจะมีประตูในครึ่งแรกหนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะตามด้วยลูกที่สองที่สามตามมา หรือไม่ถ้ามีหนึ่งลูกจริงๆ น่าจะเป็นครึ่งหลังนะครับ สองลูกถึงสามลูก แต่ว่าราคาสูงต่ำเต็มเกมมันสามลูกควบเลยนะฮะ แสดงว่า คู่นี้อาจจะบุกแล้วก็พับสนามใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็จบครึ่งหลังอาจจะจบที่ อ่าสอง อ่าเลมเฮลน่าจะชนะที่สองหนึ่ง สามหนึ่ง อ่าหรือไม่ก็สามสองหรือก็สองศูนย์ สามศูนย์คิดว่าเลมเฮลน่าจะชนะอยู่ครับวันนี้ แล้วก็ครึ่งแรกน่าจะ หนึ่งถึงสองลูกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันในรอบ ห้าทุ่มนะครับ หรือสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ อ่าอีกหนึ่งนาทีก็ห้าทุ่มนะฮะอ่าระหว่างทีมโกลุสกับเลมเฮล ไอ แอล ครับ